That's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. Bad bitch, I'ma ride a dick all night. Rich nigga, 8 figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch bagel, that's the pipe. That's my type, figure, that's my type. New wrist, new whip, right around dips. I can see why all these basic hoes pissed.
I like a BBC and some BBC. That's the type of shit that make.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันกับพิมพ์อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะพิมพ์ก็มีรถนะคะครอบครัวไซส์ใหญ่เลยนะคะมาฝากเนาะสำหรับวันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะต้อนรับท้ายเดือนแบบนี้นะคะใครที่อยากออกรถที่นี่นะคะรถบ้านน้องปายสาขาบางพลีค่ะวันนี้ค่ะให้คุณใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะรวมถึงค่ะฟรีจัดไฟแนนซ์และฟรีส่งมอบรถทั่วประเทศค่ะและวันที่ส่งมอบรถนะคะเรายังมีโปรโมชั่นใจดีค่ะแถมอั่งเปาให้ฟรี 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะใครที่อยากได้นะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยากได้อั่งเปานะคะ 10,000 บาทจากเรานะคะเอาไว้ไปทำทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถ inbox ปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ก็มาพร้อมกับรถตู้ค่ะ Hyundai นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาหรือตามหา Hyundai อยู่นะคะ ที่นี่ค่ะมีเข้ามาแล้วนะคะรถสวยมากแล้วก็คันนี้นะคะได้รถปี 2015 นะคะเครื่องยนต์ 2.5 ค่ะเป็นตัว Deluxe VIP นะคะลูกค้าจะรถสวยมากนะคะแต่จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวพิมจะพาไปชมนะคะยังไงนะคะใครที่สนอกสนใจนะคะคันนี้ค่ะวันนี้ก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะเพียงแค่ 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ 879,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรีวิวนี้แต่ถ้าใครไม่ได้มาผ่านรีวิวนี้นะคะไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะถ้าสนใจค่ะฝากชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ได้เลยนะคะหรือโทรมาติดต่อสอบถามค่ะได้ที่เบอร์ 0949236666 นะคะเบอร์เฮียเป้ค่ะติดต่อได้นะคะทุกวันนะคะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มและเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Hyundai หรือว่าเรียกง่ายๆสั้นๆว่า H1 นั่นเองนะคะคันนี้นะคะได้รถปี 2015 นะคะสีรถนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะทุกคนดูดีๆนะคันนี้ด้านหน้านะคะจะมีไฟโปรเจคเตอร์รวมถึงไฟ daylight ค่ะและมีในส่วนของเซ็นเซอร์คู่หน้ามาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนะคะรถบ้านแท้ 100% ค่ะสภาพเดิมนะคะมีล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถนะคะใหญ่มากบอกเลยว่าเหมาะเป็นรถครอบครัวด้วยนะคะหรือว่าใครที่แบบอยากจะได้ไปวิ่งงานนะคะรับส่งขนส่งนักท่องเที่ยวก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพนะคะเดิมๆเลยรถสวยมากๆนะคะอำนวยความสะดวกได้ดีนะคะตัวนี้ค่ะเป็นตัว Deluxe นะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะเป็นตัว Deluxe VIP นะคะลูกค้าเดี๋ยวพิมพ์จะเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยนะคะว่าด้านในเนี่ยคือมันกว้างจริงๆทุกคน นี่นะคะฝาท้ายนะคะจะเป็นระบบโช้คอัพแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็ได้ช่วยในส่วนของเรื่องการทุ่นแรงเนาะในการเปิดฝาท้ายได้เยอะเลยนะคะภายในนะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะสีเบจนะคะหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะในส่วนของเบาะด้านท้ายนะคะตัวนี้ค่ะสามารถปรับพับได้และปรับเลื่อนได้นะคะปรับเลื่อนนะคะลูกค้าสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะแล้วตัวนี้นะคะไว้สำหรับพับเบาะนะคะให้นอนราบลงไปนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวพิมจะพาไปดูภายในตัวรถนะคะไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะลูกค้านี่คือกว้างจริงๆนะทุกคนรถมันกว้างนะแล้วเบาะเนี่ยก็คือแบบ คือเขาทำมาดีมากเป็นพื้นผิวที่แบบโอ้โหรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นไปนั่งหน่อยดีกว่า ในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้มันก็จะปรับเอนได้ตามสรีระที่เราต้องการใช้งานเลยเนาะ ตู้นะคะสามารถเปิดได้สองข้างเลยนะทุกคนใช้งานง่ายมากรวมถึงนะคะพนักพิงแขนเนี่ยก็คือสามารถปรับขึ้นลงนะคะตามที่เราต้องการได้เลยนะคะภายในก็จะกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนั่งได้หลายท่านเลยนะคะนี่ดูได้เลยอันนี้จะเป็นเบาะอีกหนึ่งตัวนะแถวกลางนะคะจะมีแถวกลางอีกนะ แต่ว่าอันนี้คือปรับพับไว้นะคะลูกค้า แล้วก็นะคะในส่วนของ การอำนวยความสะดวกของเขามีอะไรบ้าง <coughs> หน้าจอนะคะมีมาให้แล้วนะคะรวมถึงแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ราวนะคะ2ด้านแบบนี้เลยทั้งหมดก็จะประมาณสัก6ตัวได้นะคะแถวหลังนะแล้วก็แอร์นะคะตัวนี้เราสามารถปรับแรงลมได้เองเลยนะคะปรับสรีระของแอร์ได้นะคะตรงนี้ก็คือเขาควบคุมนะคะในการอำนวยความสะดวกให้กับเรารวมถึงนะคะด้านหน้านะคะตัวนี้ ก็คือดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหน้าจอนะคะแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยนะคะมีให้หมดเลยนะคะลูกค้าไม่แพ้รถรุ่นอื่นๆแน่นอนนะคะเป็นเกียร์ออโต้ที่แบบใช้งานได้ง่ายขับง่ายมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ คือดูได้เลยว่ารถปี 2015 ของเรานะคะนี่เป็นรถเข้าใหม่นะซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานอะไรเลยซึ่งรถมาเดิมๆแบบนี้นะคะลูกค้าคือรถสวยจริงๆนะคะดูจากเบาะได้เลยไม่มีขาดนะคะไม่มีริ้วรอยนู่นนี่นั่นนะคะลูกค้าคือรถดีจริงๆใครที่สนใจหรือว่าอยากได้นะคะสำหรับ Hyundai หรือ H-1 คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่สาขาบางพลีนะคะตอนนี้รถจอดอยู่ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะอ่ะใครที่ชื่นชอบคันนี้นะทุกคนวันนี้เอาราคาพิเศษไปเลยนะคะจะราคาเท่าไหร่นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวออกไปฟังพร้อมกันด้านนอกนะคะไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้สวยจริงนะคะ ลูกค้าระบบความปลอดภัยเนี่ยในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็มีทั้งด้านหลังเลยนะคะ การอำนวยความสะดวกนะคะ ในตัวรถฟังก์ชันเขามีเยอะจริงๆนะลูกค้าเยอะแค่ไหนอยากรู้ว่ามันเยอะแค่ไหนพิมพ์อาจจะอธิบายไม่หมดลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ มาดูได้ที่นี่นะคะรถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบนะคะ เดือนนี้ค่ะลูกค้าออกรถ0 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศส่งมอบรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามีอั่งเปานะคะ แจกให้ณวันรับรถนะคะ 10,000 บาท ได้ทุกคันทุกเคสแน่นอน ไม่ใช่แค่ฮุนไดคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้หัวเดียวตอนเดียวนะคะ แจกให้แน่นอนนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ Hyundai H-1 นะคะ วันนี้ค่ะปี 2015 นะ เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Deluxe VIP นะคะ เอาไปเลยค่ะ 879,000 บาท 879,000 บาท ลูกค้าสลิปคาร์บอนมาหาเราเป็นที่แรกพร้อมกับโชว์คลิปว่ามาจากรีวิวของพิมพ์นะคะ คุณได้รับส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะ เอาไปเลยค่ะนะย้ำนะว่าต้องมาหาเราเป็นที่แรกนะคะ สลิปคาร์บอนนะ เอาคลิปของพิมพ์มาด้วยนะจ๊ะ 879,000 นะคะ เอารับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจค่ะ ฝากชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้นะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าไม่สะดวกก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949236666 นะคะ เบอร์เฮียเป้ค่ะ ติดต่อได้ทุกวันนะทุกคน เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะรถบ้านน้องปายของเรานะคะ เปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอตัวไปก่อนแล้ววันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ